นะครับ ใน พระเวทกล่าวไว้นะครับว่าไม่เชิญพระองค์นี้ไม่มีทางที่จะทำอะไรสำเร็จนั่นคือองค์พระศรีคเณศวร ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเทพเจ้าแห่งศิลปะวิทยาการนะครับเป็นเทพเจ้าแห่ง การขจัดอุปสรรคนะครับ โอมคัมคณปตเยนมัสปาสังโส โม เอกนันตะการรัธานัมคันเทสรธรรมหาริตรคันติบารติมันตริเนตรัม ปิตรามสุกัมราตริคเนสมิเท โอมบังคมพระคเนเทวศิวบุตร ข้าพิคณะสิ้นสุดปลาย งามกายะพระพรายพหนึ่งระวิอุทัย กองโกนจนาไทยสหันเป็นเจ้าสิบสิทธิวิวิทวันวิทยาวิเศษตันพระสอน ยามข้ากอบกรณีพิธีมยบวร จงโปรดประสาทพรพระสิทธิ์เทินขอตระพระพิฆเนศวรหรือคุปพะก็ได้